สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับ dragonball ทั้งหลายถ้าใครที่ยังไม่ได้รับชมตั้งแต่ตอนที่ 1 จนถึงตอนปัจจุบันนะครับเลื่อนไปใต้ description นี้ได้เลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้ตั้งแต่ตอนที่ 1 จนถึงตอนปัจจุบันเลยสามารถรับชมได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลางั้นเรามารับชมความสนุกความมันกันต่อเลยโกเทนคูดได้กลายเป็นลิงยักษ์หลังจากที่ขอให้อูบุนะครับช่วยยิงคลื่น boost ใส่เขาเพราะพวกเขามีเป้าหมายในการที่จะสามารถเป็น super ไซย่าขั้นที่ 4 ให้ได้ลิงยักษ์โกเทนคูดเปิดฉากการต่อสู้พวกเขาต่อยซ้ายเข้ามาหาอูบุแต่อูบุนะครับสามารถหลบได้ทันเวลา อูบุรีบสวนกลับด้วยความเร็วสูงเขารีบต่อยขวาเข้าใส่ลิงยักษ์อย่างเต็มแรง ดูเหมือนว่าลิงยักษ์จะไม่บาดเจ็บจากการโจมตีของอูบุเลยแม้แต่น้อยนิดเจ้าลิงยักษ์รีบสวนกลับโดยการต่อยขวาเข้าที่หน้าของอูบุด้วยเช่นกัน เหลือเชื่อจริงๆแฮะพลังมหาศาลเหลือเกินแต่ความรู้สึกนี้นี่แหละแบบที่เราต้องการเราได้เวลาในการฝึกจริงจังสักทีแล้วดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับทั้ง3คนจะฝึกซ้อมอย่างหนักเลยและดูเหมือนว่าตอนนี้ทุกคนนะครับจะก้าวหน้าจากเดิมไปอย่างมากเลยครั้งที่เหน็ดเหนื่อยจากการต่อสู้จึงทำการสอบถามโกเทนโกเทนตอนที่นายกลายเป็นลิงยักษ์นายรู้สึกยังไงหรอ เราก็พูดไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะแต่ร่างกายของเราไม่สามารถขยับได้ตามที่ต้องการเลยมันชัดเลยแหละว่าถ้าเราจะเป็น super ไซย่าขั้นที่ 4 ได้เราต้องควบคุมสติของตัวเองให้ได้เสียก่อนดูเหมือนว่าทรังนะครับเขาจะรู้กุญแจสำคัญแล้วล่ะครับว่าอะไรนะครับจะเป็นสิ่งสำคัญที่จะสามารถทำให้พวกเขานะครับสามารถนะครับกลายเป็น super ไซย่าขั้นที่ 4 ได้จริงด้วยสิกุญแจสำคัญก็คือพวกเราจะต้องมีสติเสียงยังไงล่ะเสียงตอนที่ปังบอกกับคุณโกฮังไงนี่แหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนที่คุณโกฮังสู้กับเจ้าไอคุณโกฮังได้ยินเสียงของปังจังจึงทำให้คุณโกฮังกลับมามีสติอีกครั้งบางทีแล้วเสียงพวกนี้แหละจะเป็นสิ่งที่เรียกสติทำให้สายเลือดชาวไซย่าตื่นขึ้นมาก็ได้ถ้าเราให้อุบุพยายามส่งเสียงเรียกสติพวกเราแล้วล่ะก็บางทีแล้วพวกเราก็อาจจะสามารถกลายเป็น super ไซย่าขั้นที่ 4 ได้อย่างง่ายดายเลยล่ะเข้าใจแล้วครับบางทีอาจจะได้ผลก็ได้นะครับมันคุ้มกับการที่เราจะเสี่ยงทรังโกเทนและอุบุได้ฝึกฝนกันอย่างหนักเพื่อที่จะแปลงร่างเป็น super ไซย่าขั้นที่ 4 ได้สำเร็จจนกระทั่ง 3 วันหลังจากนั้นผ่านไปดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะได้ผลแล้วล่ะครับโกเทนคูดสามารถแปลงร่างเป็น super ไซย่าขั้นที่ 4 ได้สำเร็จจนเกิดนักรบที่สุดยอดขึ้นมาเรียกได้ว่าตอนนี้โกเทนคูดนะครับก็ไม่น้อยหน้าโกฮังหรือเบจิต้าเลยเหตุการณ์ถูกตัดมาที่ในปัจจุบันแล้วนะครับดูเหมือนว่าตอนนี้การต่อสู้กันระหว่างโกเทนคูด super ไซย่าขั้นที่ 4 กับเจ้ามาเบิลที่ฟิวชั่นกับชิโนโกะกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วล่ะครับโกเทนคูดเขาไม่รอช้าเขารีบพุ่งไปด้วยความเร็วสูงเขาสอกเข้าที่หน้าของเจ้ามาเบิลอย่างเต็มแรง และต่อด้วยการเตะซ้ายเข้าที่หน้าของเจ้ามาเบิลอีกหนึ่งที ดูเหมือนว่าตอนนี้โกเทนคูดจะเร็วกว่ามาเบิลเป็นอย่างมาก เจ้ามาเบิลพยายามสวนกลับโดยการต่อยซ้ายเข้าหาโกเทนคูดแต่โกเทนคูดสามารถหลบได้อย่างง่ายดาย และเขาต่อด้วยการต่อยขวาตุยท้องไปที่เจ้ามาเบิลอย่างเต็มแรง และต่อด้วยการต่อยเจ้ามาเบิลลอยขึ้นไปบนฟ้าเรียกได้ว่าไปสไกลลิฟต์เลย พลังคลื่นเต่า Burning Attack ดูเหมือนว่าโกเทนคูดจะสามารถโจมตีเจ้ามาเบิลได้อย่างเต็มๆเลยล่ะครับสุดยอดไปเลยครับคุณโกเทนคูดเราชนะแล้วล่ะครับเยี่ยมเลยเจ้าเด็กพวกนี้ไม่ธรรมดาเลยนี่หว่าสงสัยพวกเราจะสามารถฝากโลกไว้กับเจ้าเด็กพวกนี้ได้แล้วล่ะแต่ดูเหมือนว่าภัยร้ายมันจะไม่ได้จบสิ้นไปอย่างง่ายดายอย่างที่พวกเขาคิดแล้วล่ะครับเมื่อเจ้ามาเบิลมันยังไม่ตายมันยังเหลือรอดจากการถูกโจมตีของโกเทนคูดได้แต่ดูเหมือนว่าความวัวยังไม่หายความควายก็เข้ามาแทรกแล้วล่ะครับเมื่อโกเทนคูนะครับทั้งสองคนแยกร่างออกจากกันจนเหลือแค่ทรังกับโกเทนเท่านั้นบ้าชะมัดยากเลยดันไม่ได้คำนวณเวลาตอนแปลงร่างซะด้วยพวกเราดันแยกร่างก่อนที่มันจะตายซะอีกเดี๋ยวพวกแกเตรียมตัวตายได้เลยบังอาจทำให้ข้าบาดเจ็บปางตายแบบนี้ แต่ทันใดนั้นเองอูบุนะครับได้เข้ามาขวางไว้และดูเหมือนว่าเขาจะเป็นนักรบคนต่อไปที่จะปะทะกับเจ้ามาเบิลแกพลาดแล้วล่ะที่ยังหน้าด้านกลับมาตรงนี้ได้แทนที่จะหนีไปแต่คราวนี้แหละฉันจะขอหยุดความเสียหายทุกอย่างที่เกิดขึ้นเพราะแกเองแกจงเอานี่ไปกินซะพลังคลื่นเต่าสถานฟ้า เจ้ามาเบิลมันไม่ยืนเฉยๆอย่างแน่นอนมันจึงทำการสวนกลับไปด้วยเช่นกันแกก็เอาไอ้นี่ไปลองหน่อยบ้างละกัน Triangle Beat ทั้งสองคนต้านพลังอย่างสูสีดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับทุกการต่อสู้จะไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้วล่ะครับฉันจะไม่ลังเลในการที่จะฆ่าแกอีกต่อไปแล้วเพราะฉันต้องการปกป้องโลกใบนี้ถ้าอย่างนั้นแล้วก็จงเอาพลังนี้ไปเต็มๆละกันพลังคลื่นเต่าคูณเข้าไปอีก ดูเหมือนว่าพลังคลื่นเต่าของอูบุนะครับจะสามารถจัดการเจ้ามาเบิลได้แล้วอูบุนะครับเป็นผู้ชนะและตอนนี้นะครับเขาก็เป็นวีรบุรุษในการปกป้องโลกได้เสียทีทางด้านฝั่งของท่านไคโอชินนะครับทุกคนก็ต่างดีใจแหละครับที่พวกเขานะครับสามารถชนะได้โดยเพียงแค่ให้เด็กพวกนี้จัดการก็สามารถเป็นผู้ชนะได้แล้วล่ะครับเดี๋ยวโกเทนกับฉันจะขอไปที่วังของพระเจ้าอีกนะถ้านายอยากจะฝึกด้วยก็ตามมาเลยแต่ถ้าเหนื่อยแล้วก็พักก่อนละกันแต่ดูเหมือนว่าทั้ง3คนนะครับก็ไปฝึกฝนกันต่อนะครับเพราะพวกเขาอยากจะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นและโลกนะครับก็พ้นวิกฤตไปได้นะครับอีกครั้งหนึ่งด้วยแผนการลับของทรังที่คิดขึ้นมาแต่ว่านะครับในครั้งหน้าพวกเขาจะปกป้องโลกได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อเลยเหตุการณ์นะครับอยู่ที่วังของพระเจ้านะครับทั้ง3คนก็พร้อมที่จะฝึกฝนกันต่อ โกเทนตอนที่เราต่อสู้กับเจ้ามาเบิลพวกเรามีพลังมากขึ้นก็จริงแต่ว่าในเวลาที่เราแปลงร่างเป็น super ไซย่าขั้นที่ 4 แล้วค่อนข้างจะมีขีดจำกัดอยู่นะเราต้องฝึกฝนให้มากกว่านี้และเราจะต้องแข็งแกร่งโดยที่พวกเราจะต้องไม่ฟิวชั่นกันอีกแล้วล่ะเราต้องฝึกฝนให้มากขึ้นนะทางด้านโกเทนกับทรังทั้งสองคนก็ฝึกฝนทางด้านการต่อสู้กันอย่างหนักหน่วงเลยตัดมาทางด้านอูบุนะครับดูเหมือนว่าอูบุตอนนี้นะครับเขาจะฝึกฝนสมาธิของเขาและเขาพยายามนะครับจะควบคุมจิตใจตัวเองให้ได้แปลกจริงๆตอนที่เราโดนภาพมายาในการต่อสู้เราสัมผัสพลังได้ถึงพลังของคุณบูดูเหมือนว่าคุณบูจะช่วยเราเอาไว้นะสิในตอนนั้นเราต้องดึงพลังนั้นออกมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เหตุการณ์ถูกตัดมาที่ทางฝั่งของดาวท่านไคโอชินอีกครั้งหนึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับโกฮังเขาจะสามารถดึงหางของเขาได้มาสำเร็จแล้วพวกข้าต้องเหนื่อยแทบตายกว่าจะดึงมาได้สำเร็จดีละแปลงร่างซะจะได้ฝึกกันต่อตอนนี้พวกเจ้าแปลงร่างเป็น super ไซย่าขั้นที่ 4 ได้โดยไม่มีปัญหาแล้วใช่ไหมล่ะดูเหมือนว่าตอนนี้โกฮังกับเบจิต้าทั้งสองคนสามารถแปลงร่างเป็น super ไซย่าขั้นที่ 4 ได้อย่างง่ายดายแล้วล่ะครับ รู้สึกว่าการแปลงร่างของฉันจะไปได้สวยเลยละเดี๋ยวก่อนข้าขออธิบายเกี่ยวกับการฝึกฝนให้พวกเจ้าเองขั้นแรกโกฮังจะต้องฝึกฝนการแปลงร่างเป็น super ไซย่าขั้นที่ 4 ให้ชำนาญเสียก่อนส่วนเจ้าเบจิต้าเจ้าจะต้องฝึกฝนการควบคุมอารมณ์ให้ได้เบจิต้าถึงกับงงเลยแหละครับว่าทำไมคนอย่างเขาเนี่ยบุคคลที่เรียบร้อยหรอถึงจะต้องนะครับฝึกฝนนะครับควบคุมอารมณ์ด้วยเพื่อจะให้พลังที่หลับไหลในตัวของเจ้าตื่นขึ้นมาเจ้าจะต้องรู้จักอดทนสักก่อนอย่างไงก็ตามทีเถอะแต่ละคนก็ผ่านการฝึกที่แตกต่างกันไปก่อนอื่นเลยข้าจะเริ่มจากเบจิต้าก่อนละกันแล้วค่อยฝึกให้เจ้าโกฮังโอเคบอ super ไซย่าขั้นที่ 5 เกิดจากการสะสมความโกรธไว้จำนวนมากและระเบิดพลังออกมาหากเจ้าสามารถควบคุมอารมณ์ได้แล้วล่ะก็พวกเจ้าก็สามารถใช้พลังได้อย่างมหาศาลเลยล่ะพูดตรงๆสิ่งที่เราฝึกกันต่อไปนี้มันอันตรายมากๆแต่ก็มีเพียงแค่ทางเดียวเท่านั้นแหละที่พวกเจ้าจะสามารถทำได้โอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ายังมีอีกเรื่องที่ข้าจะบอกเจ้าไว้ถึงแม้จะฝึกฝนกันสำเร็จแต่ข้าก็ไม่รับประกันนะว่าพวกเจ้าจะสามารถแปลงร่างเป็น super ไซย่าขั้นที่ 5 ได้เดี๋ยวก่อนครับแล้วเราจะฝึกฝนเพื่ออะไรกันครับถ้าเราฝึกแล้วไม่สามารถแปลงได้เดี๋ยวก่อนสิเจ้านี่รีบเหลือเกินฟังข้าให้จบก่อนแต่ว่ามันก็มีโอกาสสูงที่พวกเจ้าจะสามารถแปลงได้สำเร็จแต่ข้าไม่รับประกันเด้อเอาแล้วล่ะครับโกฮังกับเบจิต้านะครับพวกเขาจะสามารถฝึกฝนจนสามารถเป็น super ไซย่าขั้นที่ 5 ได้ด้วยตัวเองได้หรือเปล่านะครับหรือว่าการฝึกทั้งหมดของเขาจะเป็นโมฆะนะครับหรือว่าฝึกฟรีนั่นแหละครับเราก็ต้องมารอรับชมเลยครับว่าตอนหน้าจะเป็นยังไงนะครับจะสามารถเกิดนักรบ super ไซย่าขั้นที่ 5 ได้หรือไม่และจะสามารถนะครับปลุกซุนโกคูกลับมาได้หรือเปล่านะครับพวกเขาจะลบพลังด้านลบได้หรือไม่นะครับในตอนหน้าๆนะครับก็เดี๋ยวจะรอรับชมเลยแหละครับว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไง และสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับชมตั้งแต่ตอนที่ 1 จนถึงตอนปัจจุบันนะครับเลื่อนไปใต้ description นี้เลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้ตั้งแต่ตอนที่ 1 จนถึงตอนปัจจุบันเลย และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ ผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเวลากดแจ้งเตือนนะครับอย่าลืมนะกดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับมันจะมีให้จดแจ้งเตือนทั้งหมดนะอย่าลืมแล้วกันนะครับแล้วก็ Facebook Fanpage ผม OverReview ฝากกดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ